เอกได้ไปนั่งเรือใหญ่เรือยอชต์ทิ้งความรู้สึกลงมหาสมุทรคนฟันออกจาก
เอาละครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม Solid XD วันนี้นะครับผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft PE ชื่อเซิร์ฟว่า อะไรอะ MonkyZ นะครับผมนะโอเคเนาะเป็นเซิร์ฟแนวเกาะเหล็กนะครับผมนะโอเคเนาะ ผมชอบนะเซิร์ฟแนวเกาะเหล็กอะมันเซตมันสวยดีนะเว้ยผมชอบมากกว่าพวกเซิร์ฟแนวแฟนตาซีอ่ะนอกเรื่องละโอเคนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผมเข้ามาครั้งแรกครับผมก็สมัคร register login อะไรให้เรียบร้อยนะผมก็จะมาเกิดตรงหุ่นแกบักตรงนี้นะครับผมนะโอเค อันนี้เป็นเซตที่แอดมินได้ sub ผมมานะครับผมนะเดี๋ยวพาไปดูเซตก่อน อันนี้เป็นเซตต่างๆในเซิร์ฟนะครับผมนะก็จะเป็น แนวคล้ายๆแกะแดงนะครับผมนะอันนี้เป็นเซต green ในเซต gold เซต black แล้วก็เซต white นะครับผมผมไม่รู้นะว่าเซตไหนมันดีกว่าเซตไหนนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวลองเปิดเซตนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นเซต black นะครับผมนะ ก็จะเป็นหัวตัว heavy แบบนี้นะครับผมนะแล้วก็จะได้เป็นBlack AWP Black AWP นะครับผม ช่วงนี้ลิ้นกูเป็นไรไม่รู้ลิ้นพันๆไอเวน ไม่มีแม็กไอเวน ถอดก่อนโอเค อันนี้ก็จะเป็นเซต white นะครับผมนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะได้เป็น white AWP นะครับผมนะโอเคถอดไว้ก่อน เดี๋ยวจัด เดี๋ยวลองเปิดสมุด นี่เป็นเซตโกนะครับผมนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะผมแล้วก็จะได้เป็น M107 Go แบบนี้นะครับผมนะโอเค ไปเดี๋ยวเราเก็บเซตไว้ก่อน เก็บเซตไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมารีวิวสปากันก่อนเลยนะครับผมนะอันนี้ เติมเงินติดต่อแอดมินนะครับผม FB วรายุทธนะครับผมเอี่ยมประพันธ์นะอันนี้เป็นโปรโมชั่นเติมเงินนะครับผมนี่นะครับผม อ๋อ เซต white ก็จะดีกว่าเซต black ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค อันนี้เป็นกลุ่มเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะ FB Monkey C นะครับผมนะ เฮ้ยมีชื่อสีชื่อไทยด้วยว่ะเยเคอย่างโก้ อันนี้เป็นของฟรีนะครับผมนะนี่ของฟรีก็จะเป็น GUI แบบนี้เลยนะครับผมนะเอา อะไรวะ นี่ครับผมก็จะกดแล้วก็จะได้มาแบบนี้เลยนะครับผมเยเคโคตรเท่ ยังไงไอ้สัตว์ โอเค อันนี้ของตามโซลิน XD ว่ะเฮ้ยของตามโซลิน XD เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นเซต green นะครับผมนะเซต green น่าจะกากที่สุดแล้วนะครับผมนะอันนี้เป็นเซตอันนี้ของฟรีอ๋อของฟรีเหมือนกันโอเค อันนี้บัตรทู20ใบแรกเซตโกนะครับผมนะเท่าที่ผมคิดนะก็คือเซต green กับเซตโกเนี่ยเป็นเซตฟาร์มนะครับผม ส่วนเซต black กับเซต white เนี่ยเป็นเซตเติมนะครับผมนะเซต white น่าจะโหดสุดนะครับผมโอเคเนาะ มาอันนี้ top rank อันนี้ my rank นะครับผมนะโอ้ผมยัง rank 0อยู่เลยโอเค เดินมาตรงนี้นะผมก็จะเจอกับป้าย welcome นะผมแล้วก็เป็นชื่อเราเนาะ Solid XD โอเค อันนี้เติมครบ50 บาทรับ M2 M200 นะครับผมนะเป็น M200 โปรโมชั่นเติมครบ50นะครับผมนะโอเค อันนี้เป็นกล่องเก็บของนะครับผมก็จะเป็นกล่องเก็บของ GUI แบบนี้เลยนะผมสำหรับคนที่เปิด GUI เอ้ยแอดมินให้เซตอะไรกูมาเนี่ย อะไรเนี่ยแอดมิน เปิดก่อน อ๋อ set black สำหรับวิธีการเปิดกล่อง GUI นะผมนะให้กดไปที่กล่องนะผมจะเลือกกล่องไหนก็กดนะผมจะเลือกเป็นกล่องหนึ่งนะครับผมแล้วก็กดไปอีกทีนึงนะผมรอสักพักนะ เห็นไหมครับผมก็จะมีกล่องขึ้นมาอย่างนี้ผมโอเคก็เก็บของไปเลยนะ เดี๋ยว set white ดีกว่า set black ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองเอา set black ไปเล่นดีกว่า เฮ้ยเอา set green ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมลองเอา green ไปเล่นก่อนเลยแล้วกัน เก็บของกันนะครับผมอ่ะ set green มา อ่ะ เตรียมของให้เรียบร้อยกัน พี่ก็จะมาตบเด็กในเซิร์ฟนี้โอ้ยเก็บของไม่หมดเฮียแม่ง เอดับแม่ง เก็บไปโอเค อ่ะเดี๋ยวเรารีวิววาร์ปกันเลยนะครับผมนะ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้เป็น shop นะครับผมนะโอเค อันนี้เป็น Rocky Ford นะครับผม No Black กับ White นะครับผมอันนี้เป็นเลโก้อันนี้แรงลงได้แค่เขียวนะครับผมนะโอเค อันนี้ Monkey Warp คืออะไรวะ อันนี้ซีซโม No White นะครับผมนะอันนี้เป็นโซน PVP เขา snow ใหม่โอเคเดี๋ยวเราถามเด็กในเซิร์ฟก่อนลงไหนกัน ลงไหน โหคนเล่นก็เยอะมากเลยนะครับผมนะ15คนเลยนะกูไม่รู้จักได้ไงว่าเซิร์ฟเนี้ย112โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะไป1-1กับแอดมินละกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปดูช่วงไฮไลท์ของเซิร์ฟนี้เลยนะผมว่าจะมันจะนัวแค่ไหนนะผมไปตัดไปกันเลยดีกว่า
Words fall out of my mouth, they drift to the ground and they don't make a sound. I try to assemble them back to the place in my head, but I feel that I lack the proper stick that I need to narrate the scene, to tell you these things. The proper place for my thoughts. I know that I'm not, you know that I'm not so clear and transparent. I'll try, but I can't promise it. So tight, but I can't around the edges and down, but I'm not, no, I'm not. You can try to smooth me down, but I'm not ready to forget. You can try to smooth me.